ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ กองบิน ฝนเทียม งบ ถูกงาบ เกลี้ยง คนไทยคุ้นเคยแทบทุกเรื่องที่เกี่ยวกับภัยธรรมชาติที่กระหน่ำใส่แต่ละฤดูกาล หน้าฝน น้ำป่าไหลหลากรุนแรงท่วมหนักทั่วประเทศ กระแสน้ำป่าเทือกเขาสู่เมือง ท่วมกันทั้งแผ่นดิน หลังฝนหยุดตกน้ำลดหมดแล้ว เข้าสู่หน้าแล้งหลังฤดูเก็บเกี่ยวของชาวนาชาวไร่ ก็เผาป่ากันทั้งแผ่นดิน วันนี้เข้าสู่ฤดูแล้งเต็มตัวแล้ว นอกจากต้องเผชิญมลพิษหมอกควันไฟป่า เรายังได้รับคำเตือนหน่วยงานรัฐบาลที่ดูแลเรื่องดินน้ำลมไฟ ให้ประชาชนร่วมกันใช้น้ำอย่างประหยัด น้ำในเขื่อน ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง เหลือน้อยลง ไม่เพียงพอที่จะส่งถึงชาวบ้านได้ทั่วถึง เพราะจำเป็นต้องเก็บน้ำไว้ป้องกันรักษาความมั่นคงของเขื่อน และความต้องการของผู้ใช้น้ำในเมือง ต้องรอให้ฝนตกลงมาก่อน ทางกระทรวงจะได้บริหารจัดการน้ำไปสู่พี่น้องต่อไป ถาม ถ้าฝนไม่ตกล่ะ เอาน้ำที่ไหนมาใช้ ตอบ ต้องรอให้รู้ได้ก็ตอบ เมื่อฝนตกลงมาก่อน ถาม ฝนหลวงหายไปไหน ทำไมไม่ออกมาบินทำฝนเทียม ตอบ อ๋อ กรมฝนหลวงรองบอยู่ ถาม ถ้ารัฐบาลไม่ให้งบจะทำอย่างไร ตอบ รอท่านนายกจะเมตตาตอนไหนก็ค่อยว่ากัน จึงถูกพวกปากหอยปากปู รู้มากกว่าพวกข้าราชการที่นั่งรอนอนรอกินเงินเดือนอย่างเดียว เขานินทากันว่า สมองของพวกเขาถูกหินปูนเกาะหมดแล้ว คิดเองไม่เป็นหรอก นี่ก็เพิ่งแว่วๆมาแล้ว นายกเปล่งวาจาออกมาครม.อนุมัติเงินให้กรมฝนหลวงนำไปใช้ทำฝนเทียม 200 ล้าน แค่เศษเงินเล็กน้อย เติมน้ำมันใส่เครื่องบิน ก็หมดไปเกือบเกลี้ยงแล้วมั้ง เท่าที่ข้าราชการฝนหลวงเขาเล่าให้ฟัง ค่าซ่อมบำรุงกองบินทำฝนเทียมให้ขึ้นบินได้โดยปลอดภัย พวกเราก็ไม่ค่อยมั่นใจ จะบินได้ทุกลำหรือเปล่า ยังมีเสียงกระแอมออกมา มันโกงกินกันทั้งนั้นแหละครับ ก็เชื่อได้ หน่วยงานราชการบ้านเรา มันไปสืบพันธุ์กับปลาหมอคางดำตั้งนานมาแล้วอ้อ งบที่นายกอนุมัติให้กับรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์เฉลิมชัยศรีอ่อนไปก่อนหน้านี้จำนวนมากถึง 620 ล้าน พวกปลาหมอคางดำมันกินหมดแล้วหรือท่านนายกแพทองธาร ชินวัตร สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580